นี่คือไร่ของนายเหม่ง และนายหมวก ปีนี้อ้อยราคาดี นายเหม่งปลูกอ้อยเต็มไร่ นายหมวกก็ปลูกอ้อยแค่เนี้ย ที่เหลือปลูกลำไย กล้วย ข้าวโพด ขุดบ่อ เลี้ยงปลา ปลูกพืชสมุนไพร ไม้ยืนต้น
นายเหม่งหิว
ต้องตัดอ้อย ไปขาย
ได้เงินมา เอาไปซื้อปลา กลับมากินที่บ้าน นายหมวกหิว ตกปลาหน้าบ้าน นายเหม่งใช้ยาฆ่าแมลง เป็นพิษ นายหมวกไว้เพื่อดูแลกันเอง ปลอดภัย นายเหม่งป่วย ต้องไปโรงพยาบาล นายหมวกป่วย เดินไปหน้าบ้าน มีสมุนไพร วันดีคืนดีอ้อยล้นตลาด นายเหม่งเครียด แต่นายหมวกไม่เครียด เพราะถึงอ้อยจะราคาตกก็ยังมีลำไย กล้วย และข้าวโพดที่ราคาดี กำไรได้มาก็พัฒนาผลผลิตในไร่ นายเหม่งทำเกษตรเชิงเดี่ยว นายหมวกทำเกษตรปราณีต อยากรู้เกษตรปราณีตทำยังไง ติดต่อได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท พอเพียงไลฟ์ ดอท คอม
ถ่าย ไปเลย จับ ไม่ต้องเอาออกนะ ช่วยจับกระดาษเอาเอาออกอีกทีนึงจับกระดาษให้มันลงอ่ะเออตอนแปะอะเอาออกก่อนเอาออกเลยตอนแปะจับข้างหลังแล้วเอานิ้วโป้งดันกระดาษข้างหน้า โอเคดีมากดีพูด พอไปตัดทีเดียวเลยบันทึกไว้ตลอด เออ เอาให้ตรงก่อนโอเค ให้เห็นผู้หญิงนะ อืม อืม ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดจับใหม่
เอ้ยกระโดดสูงเกินไปหัวพ่อขาด เมื่ออยากจะบอกว่ามัน <laughs> เอาใหม่เถอะ
อะไร
อยากแกเริ่มจากตรงนี้ดิ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันไม่ตรง โอเค
อึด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  เดินไกลมาก ไม่